ดีครับนักเรียนชั้นป.3 นะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ เป็นอาทิตย์สบายๆเนาะเป็นอาทิตย์ที่ครูพีชจะไม่ได้สั่งงานอะไรนะครับเพราะฉะนั้น อาทิตย์นี้ครูพีชก็จะเน้นในรายละเอียดของวิชานะครับ มากขึ้นไปอีกนะครับ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับการ ถ่ายทอดความรู้สึกนะครับสัปดาห์นี้นะครับอันนี้คือหัวข้อนะครับ การถ่ายทอดความรู้สึกเนี่ยนะครับคือ การที่เรา อธิบายนะครับใช้การวาดภาพใช้งานศิลปะ ใช้การระบายสีเพื่อที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เรานึกสิ่งที่เราคิดในเวลานั้นๆเช่น เรารู้สึกเสียใจเรารู้สึกดีใจนะครับ เราก็จะสามารถวาดภาพออกไปเราไปดูตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวอย่างเอารูปแรกก่อนเนาะ Song of the Sea เห็นไหมครับ รูปภาพออกจะ ไปในโทนสีน้ำเงินนะครับ ก็ในภาพนี้ ดูแล้วนะครับ ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเรารู้สึกแบบไหนบ้างนะครับ เราเห็นปุ๊บ เห็นแมวน้ำไหมแมวน้ำยิ้มหรือเปล่านะครับกำลังยิ้มอยู่ใช่ไหมแมวน้ำ กลุ่มนี้เหล่านี้นะครับไม่ได้มีท่าทีที่จะทำร้ายเด็กผู้หญิงคนนี้เลยนะครับพอเราดูแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยภาพนี้ดูอบอุ่นมากนะครับดูอบอุ่นดูเป็นมิตรนะครับ โอเคเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ ภาพผู้ชายคนนี้กำลังนั่งทำงานอยู่ในสวนเลยมีนกมาเกาะคอมด้วยนะครับ ภาพนี้ใช้สีเขียว นะครับ ทำให้ภาพดูสบายๆไม่ได้ร้อน ไม่ได้ดูเหมือนเด็กเหมือนไม่ได้ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้เกรี้ยวกราดหรือโมโหกำลังทำงานแบบตึงเครียดมากอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการใช้สีเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ กบตัวนี้ เราเห็นภาพสีเขียวแล้วก็จะรู้สึกสบายตานะครับ อย่างที่ครูพีทบอกไปแล้วเราไม่ได้ใช้ สีที่ดูสว่างจนเกินไปหรือร้อนจนเกินไปเห็นไหมในรูปนี้นะครับกบตัวนี้ก็จะสามารถอยู่ในภาพนี้ได้สบายๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ รูปภาพโอ้โหปลากระเบน มีปูด้วย นะครับสังเกตจากปูตัวด้านล่างเห็นไหมปูตัวด้านล่างเนี่ยกำลังยิ้มอยู่เลยสังเกตจากตรงไหนนี่สังเกตจากตรงตาเห็นไหม กำลังยิ้มอยู่เลยยิ้มอย่างมีความสุขเลยนั่นหมายความว่า ภาพนี้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะครับ ใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุข นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกจากภาพใช่ไหมเราสามารถดูได้เลยนะครับ เราดูปุ๊บเรารู้สึกแบบไหนเราก็จะอธิบายมาเป็นแบบนั้นนะครับ ต่อมา นะครับ ทีละรูปเนาะ อันนี้เป็นสี โทนร้อนบ้างโทนร้อนหมายถึงสีที่มีส่วนผสมของสีแดง นะครับ แดงส้ม น้ำตาลสีเข้มๆนะครับ ภาพนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยพอจะดูออกไหม นะครับเป็นรูปมังกรนะ รูปมังกรในที่นี้นะครับโอ้โหดูแล้วน่าเกรงขามดูน่ากลัว ผิดกับรูปปูเมื่อกี้หรือรูปแมวน้ำด้านบนเห็นไหม ไม่เหมือนกันเลยรูปแมวน้ำจะดูเป็นมิตรกว่ารูปมังกรนี่ดูดุนะครับดูดุมีไฟด้วยเห็นไหมมีไฟด้านบนมีไฟด้วยนะครับ ทำให้ภาพนี้ยิ่งดูน่ากลัวดูร้อนนะครับดูน่าเกรงขามยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมา โอ้โหปั่นจักรยานหนีอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ ภาพนี้เป็นผู้ชายสองคนเนาะกำลังปั่นจักรยานนะครับ หนีจากไม่แน่ใจว่าเป็นระเบิดหรือเป็นอะไรสักอย่างด้านหลังเห็นไหม หน้าตาดูน่ากลัวมากนะครับหน้าตาดูแบบโอ้โหตกใจสุดขีดกำลังปั่นจักรยานหนีอะไรก็ไม่รู้ สังเกต ได้ไหมครับว่าภาพแนวๆนี้เขาจะใช้สีเหลือง สีส้ม เห็นไหมจะทำให้ภาพมันดูตื่นเต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ต่อมานะครับ โอ้โห เป็นนักผจญภัยสองคนกำลังอยู่บนดาวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เขาเขียนด้านบนเขียนว่า Space Park นะครับ เป็น สวนอวกาศนะครับเหมือนเป็นผจญภัยนอกโลกอะไรอย่างเงี้ย เขาใช้สีส้มสีแดงเห็นไหม มันดูน่าตื่นเต้นมาก ไหมช่วยส่งเสริมให้ภาพนี้ดูน่าตื่นเต้นดูน่าค้นหา ดูเป็นการผจญภัยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มันจะดูแบบเฉยๆสบายๆดูแบบ สบายใจนะครับดูไม่น่าค้นหาเท่าไหร่นะครับ โอเค อ้าวครูพีทมาสรุปตรงนี้เลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะไปวาดภาพเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องสีก่อน นะครับ เราวาดภาพอะไรก็ตาม สิ่งที่จะทำให้ภาพนั้นเนี่ยสื่อความหมายออกมาได้ ง่ายขึ้น ในที่นี้คือ 50% เลยนะครับ ไม่ว่าจะวาดรูปอะไรก็ตามนะครับ สีจะมีส่วนช่วย ให้ภาพนั้นเนี่ย บ่งบอกถึงความรู้สึกของผู้วาด หรือผู้สร้างสรรค์งานศิลปะนั้น เราแยกเป็น2ส่วนนะครับ ด้านซ้าย กับด้านขวา ด้านซ้ายก่อนนะ ด้านซ้ายเนี่ยเขาอธิบายถึงสีโทนร้อนนะครับ เหลืองส้มแดงชมพูม่วง นะครับ นี่เขาบอกว่า สีเนี่ยนะครับ เป็นสีที่ใช้พลังงานสูงในการมองเห็นนะครับ สมองเราเนี่ยจะถูกกระตุ้น ร่างกายจะเพิ่มอัตราการเต้นของชีพจรและหัวใจ ให้ความรู้สึกสดใสมีชีวิตชีวาคือสีฝั่งนี้เลยนะครับสีโทนร้อน อย่างที่ครูพีทอธิบายไปว่า สีที่มีส่วนผสมของสีแดงนะครับ แดงเหลือง น้ำตาลอะไรอย่างนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ สีโทนเย็นนะครับ ร่างกายจะใช้พลังงานในการเผาผลาญที่ ต่ำกว่า นะครับ ทำให้เรามองแล้วรู้สึก มีความสงบ นะครับมีความสบายตามากกว่าเช่น สีเขียว สีฟ้าสีน้ำเงิน แต่เราสังเกตไหมเอ่ย สีเหลืองกับสีม่วงอยู่ทั้งสองด้านเลย นะครับ สีเหลืองกับสีม่วงเขาบอกว่า เป็นทั้งสีโทนร้อนและโทนเย็นเพราะฉะนั้น สีเหลืองและสีม่วงเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับอยู่ได้ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าเราจะใช้สีโทนร้อน แดงส้มเหลืองอะไรเงี้ย นะครับ หรือ โทนเย็นเนี่ยนะครับ เขียวน้ำเงินม่วง นะครับ สีเหลืองกับสีม่วงอยู่ได้ทั้งสองฝั่งอยู่ฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ ด้านซ้ายดูจากคุณยายด้านล่างเนาะนะครับคุณยายด้านล่างเนี่ยคนแรกนะครับ ใส่เสื้อในสีโทนร้อน นะครับ โอ้สีเสื้อแดงมาเชียวนะครับ สีฉูดฉาดมากพอเห็นปุ๊บนี่เราก็จะรู้สึกว่าโอ้คุณยายคนนี้แต่งตัว สดใสมากนะครับเห็นชัดมาแต่ไกลเลย ในทางกลับกันนะครับ คนคนเดียวนะครับใส่เสื้อในสีโทนเย็น โอ้ย สีชมพูกับสีแดงเนี่ย นะครับ ต่างกันแล้วแค่นี้ก็ต่างกันแล้วสังเกตจากกระโปรงเห็นไหม กระโปรงสีฟ้า โอ้โหทำให้ คุณยายคนนี้ดู เป็นไงครับเบาลงดูซอฟต์นะครับ ดูไม่ฉูดฉาด ไม่ถ้าภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่าไม่แจ่มเกินไปนี่ไม่สว่างเกินไปนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของสี เราได้ 50% จาก สีมาแล้วนะครับ ในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกต่อไปเนี่ย อีก 50% ที่เหลือ คือการวาดภาพ วาดภาพแสดงความรู้สึก ครั้งที่แล้วครูพีชสอนไปแล้วว่า เราจะใช้การวาดเส้นเห็นไหม เส้นตั้งเส้นเฉียงเส้นนอนเส้นคด เส้นซิกแซก ในการสร้างสรรค์ผลงาน นะครับในภาพนี้ครูพีชยกตัวอย่างง่ายๆเด็กคนหนึ่งกำลัง นั่งอยู่เด็กคนนี้ยังไม่มีหน้ามีตาเลยครูพีชอนุญาตให้เติมจมูกไปก่อน แล้วก็เพิ่มคิ้ว เราเพิ่มไปแค่นี้ก่อนนะครับ เราสังเกตในภาพก่อน นะครับ ในภาพเด็กคนนี้กำลังนั่ง ตอนแรกอาจจะนั่งดูโหลดูแก้วอะไรอย่างนี้นะครับสักพักมีแมวเดินมาแต่ไกลเลย เดินมาตบขวดโหลเราตกแตก นะครับ โจทย์คือ จะให้ วาดหน้าเด็กคนนี้ยังไงเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกแน่นอนครับการวาดเนี่ยเราต้องใช้เส้นในการวาด เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องสีนะครับ อ้าวเด็กคนนี้อาจจะกำลังดีใจอยู่ถ้าดีใจ เห็นไหม เด็กคนนี้กำลังนั่งหัวเราะอยู่เลย หัวเราะที่แมวทำแก้วแตกแต่เอ๊ะ มันอันตรายไปหรือเปล่านั่งใกล้ขนาดนี้ นะครับ ภาพแบบนี้ถามว่า ครูพีทว่าแบบนี้สมควรไหมสมเหตุสมผลหรือเปล่า อาจจะยังเนาะนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนใหม่ครูพีทขอเปลี่ยนใหม่นิดนึง แก้ไขหน่อย เราเปลี่ยนเส้นนะครับ เป็นถ้าเด็กคนนี้เป็นคนที่เสียใจอ่ะถ้าเสียใจว่ายังไงเอ่ย ร้องไห้ใหญ่เลย เห็นไหม ร้องไห้ใหญ่เลยแมวทำแก้วแตก แมวนี่โกรธมากนะ โกรธจัดเลย อยู่ดีๆก็มาตีแก้วแตกเอ้าเด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยเสียใจนะครับแก้วตกลงมาแตก หรือเปลี่ยนใหม่เอาเป็นตกใจไหมลองเป็นตกใจดูนะ ครับ ตกใจ ตกใจหรือยัง ยังเนาะคิ้วยังเฉยๆเพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนใหม่ นะครับ ตกใจแล้วนะครับ ตกใจแล้ว ถามว่าทั้งหมดทั้งรูปเนี่ย ครูพีทไม่ได้แก้ไขตัวละครหลักเลยทั้งแมว เห็นไหม แมวทำท่าเดิมตั้งแต่รูปแรกแล้วนะ คน นั่งท่าเดิมตั้งแต่รูปแรกแล้วนะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไรครับคืออารมณ์บนหน้าของเด็ก เราแค่ใช้เส้นเปลี่ยน รายละเอียดบนหน้า นะครับเท่านี้แต่ละรูปที่ครูพีทวาด ก็จะแสดงอารมณ์ออกมาที่แตกต่างกันละ นะครับ เราใช้เส้นในการตกแต่งได้ เปลี่ยนอารมณ์ได้ บอกความรู้สึกได้นะครับ อันนี้คืออีก 50% ที่เหลือ ส่วนอีก 50% ที่เหลือเดี๋ยวครูพีทจะสรุปให้ฟังอย่างนี้ครับว่า สีเย็น ใช้ในการ ระบายสีที่ ภาพนั้นดูสบายๆเย็นๆดูร่มรื่น ดูสบายใจเราใช้สีโทนเย็นนะครับสีโทนเย็นคือซีกนี้ แบ่งอย่างนี้เลยจะได้เห็นชัดๆนะครับ ส่วนภาพไหนที่มันตกใจ ประหลาดใจแปลกใจโกรธหงุดหงิดฉุนเฉียว เราจะใช้สีโทนร้อน นะครับ อันนี้ คือเทคนิคการวาดภาพ โดยใช้ เส้น ในการแสดงออกถึงความรู้สึกรวมถึงการใช้สีเพื่อแสดงออกถึงความรู้สึก นะครับหลักๆของอาทิตย์นี้ก็จะมีประมาณนี้ นะครับส่วนอาทิตย์นี้ครูพีชจะไม่ได้สั่งงานอะไรเพราะครูพีชคุยกับพวกเราไว้แล้วว่า ครูพีชจะขอสั่งงานพวกเราอาทิตย์เว้นอาทิตย์เพื่อไม่ให้งานของพวกเราเนี่ย มีเยอะหรือมีมากจนเกินไป นะครับ สำหรับ วันนี้คนที่ไม่เข้าใจเนาะสามารถกดรันกดดูได้อีกรอบนึงดูได้หลายๆรอบเลยหรือไม่เข้าใจจริงๆนะครับ สามารถ ถามครูพีชมาในไลน์ก็ได้นะครับหลายๆคนหลายๆห้อง นะครับมีไลน์ส่วนตัวครูพีชอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าไม่มีเนาะติดต่อที่ครูประจำชั้นนะครับแล้วเดี๋ยว เรามาคุยกันอีกทีก็ได้หรือ เขียนคำถามไว้นะครับแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูพีชจะสอนแบบสดสอนแบบซูมนะครับแล้วก็ไปเจอกันในชั่วโมงอย่าลืมนะครับว่า เรามีงานที่ต้องทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับทำส่งย้อนหลังมาให้ด้วยนะครับ ส่งที่ครูประจำชั้นนะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คุณครูเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดนะครับ เราก็จะ งดเรื่องการ พบปะหรือเจอกันก่อนเนาะนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับการถ่ายทอดความรู้สึกก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้คือเนื้อหา นะครับเอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครูพี่สอนในซูม นะครับสวัสดีครับ